เกมการชกจะออกมาอย่างไรนะครับโดยเฉพาะชูธงนั้นสายจัดจ้านอยู่แล้ว ส่วนซุปเปอร์เจ๋งนั้นก็อาวุธแรงทุกลูก มาขยับเข้าหาเดินขู่เลยโอ้โห
ช่วงสองคู่สองยกสองครับแหมวันนี้วันดีด้วยนะครับสิบเจ็ดมีนาครับ วัน muaythai แห่งชาติเลยครับระลึกถึงวีรกรรมของนายขนมต้มครับ
นี่นะครับ
บรรพบุรุษผู้ใช้ muaythai กอบกู้เอกราชเอาไว้ครับ
นะครับ สิ่งนี้แหละครับคือสิ่งสำคัญครับที่เป็นมรดกเป็นวัฒนธรรมส่งต่อให้ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานครับมาถึงรุ่นพวกเราเนี่ยแหละครับ ก็ต้องช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมอนุรักษ์ไว้ครับศิลปะแม่ไม้ muaythai ชาวโลกนี่ยอมรับนะครับ คนไทยก็ต้องยอมรับแล้วก็สนับสนุนกันไปแล้วครับนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของอาชีพครับนักกีฬานักมวยครับ บนเวทีก็เดือดแล้วครับ คู่ที่สองยกที่สองช่วงที่สองจบยกสองหรือเปล่าครับบังลี
เริ่มจะใส่กันเจ็บๆแล้วนะครับตอนนี้ซ้ายกับขวา ชูธงนี่เบียดเข้าหามีเตะซ้ายแทงซ้ายมีศอกสลับโอ้โหซุปเปอร์เจ๋งเองก็ไม่มีตกใจนิ่งเหลือเกินนะครับมีแข้งขวามีหมัดโต้คืนตลอดเกมการชกนี่เชื่อว่าเดือดแน่นอนนะครับคู่นี้จับตาดูดีๆเอาละครับทิ่มซ้ายตรงๆโอ้โหพอหลุดนี่โดนแข้งขวาทันทีครับ
อืม ถ้าหลบไม่ทันนี่คอหลุดได้นะบังนะ
อ่ะค่อยๆลำเลียงเกมกันใหม่ครับ ยกที่สองที่เกมเปิดแล้วนะครับ ไม่ต้องจ้องกันนานครับ แข้งขวามาก่อนโดนไม่เต็มแข้งครับขวาติดเบรกเอาไว้ครับเสียบดักเอาไว้ของซุปเปอร์เจ๋งครับ ตีเลยครับวงในสูงกว่ายาวกว่าครับโน้มลงมาตีเลยครับน้ำน้ำเนื้อเนื้อ
โอ้โห ดุเหลือเกิน
วันนี้นี่มาดุจริงๆโอ้โห เรียกว่าเดินขยับเข้าหาออกแข้งแล้ววงในนี่พอจับได้ตีได้ด้วยแล้วก็เด้งตีสวยๆรูปร่างก็ได้เปรียบมาดูว่าซุปเปอร์เจ๋งก็พยายามจะไล่แขนแทงเข่าสู้เหมือนกันไม่ยอมนะครับดูจังหวะล็อกจังหวะจับแต่ว่าจังหวะจับนี่ตอนนี้ดูว่าชูธงนี่แข็งแรงแข็งแกร่งกว่าครับ
ดุมาก ก็จะเห็นได้ชัดเจนครับว่ารูปร่างเนี่ยทางด้านของชูธงดูได้เปรียบครับแต่ว่าความได้เปรียบของซุปเปอร์เจ๋งก็ก็มีครับในเรื่องของลูกหนักนี่แหละครับ ทีนี้ต้องอยู่ที่ว่าทั้งสองคนนี้ใครจะเอาข้อได้เปรียบของตัวเองมาใช้ได้ดีกว่ากันแล้วครับเพราะว่า จุด ด้อยของแต่ละคนครับก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนเลยทางด้านของซุปเปอร์เจ๋งเนี่ยเตี้ยกว่าสั้นกว่าแน่นอนครับตัวนี้เป็นจุดที่ทำให้เขาค่อนข้างอึดอัดและกดดันแต่ว่าทางด้านของชูธงเองก็ประเภทโดนไม่ได้เหมือนกันครับต้องดูแล้วครับว่าจะจบแบบไหนคู่นี้
โอ้โห มีหมัดซ้ายหน้าคอยรบกวนด้วยครับ ใบเบิกทางของชูธง
ดูว่าชูธงนี่ไฟนี้นี่มาแปลกนะครับออกมาเร่งตั้งแต่ยกต้นๆเลย มาดูกันอยู่ที่การยืนระยะแล้วนะครับถ้าโดนโต้หนักๆบ้างเนี่ยระบบการหายใจจะเป็นอย่างไรนะครับ
แข้งซ้ายครับซ้ายซ้ายอีกทีเอาหลุดโดนทำโทษครับ เนี่ยพอประกบในได้ศอกมาก่อนเลยครับชูธง เสียบไม่เสียบครับ ยังเสียบไม่ถนัดนะครับหมดยกสองพอดี
แลกกันตั้งแต่ยกต้นๆเลยนะครับยกนี้เดินขยับเข้าหาบ้างแล้วซุปเปอร์เจ๋ง สองยกที่ผ่านมานั้นไปถอยตั้งรับให้ชูธงนี้เดินเบียดเข้าหา
มาดูครับว่าแผนของซุปเปอร์เจ๋งยกนี้จะเป็นอย่างไรแล้วครับเพราะสองยกที่ผ่านมานี่อย่างที่บังลีบอกครับเขายังไม่เร่งไม่รีบครับคุมๆครับยกนี้นี่เปิดเกมเดินแล้วครับทางด้านของ ซุปเปอร์เจ๋งครับ แต่ว่าแข้งซ้ายของชูธงครับโอ้ยเอาแล้วครับแข้งขวาซุปเปอร์เจ๋งแม่ เริ่มเตะเข้าเต็มลำแล้วก็ได้ลุ้นเหมือนกันครับต้องดูครับแข้งซ้ายชูธงไปไหน แข้งซ้ายมานี่ไงแม่แต่ว่าเตะไม่ถึงครับจังหวะนี้ครับดึงหลบได้ ต้องเดินบ้างแล้วครับชูธงครับพอไปตั้งรับปล่อยให้ซุปเปอร์เจ๋งเดินเตะขวาครับแม่ดูท่าทีดูท่าทางจะไม่ค่อยดีครับต้องขยับเดินครับนี่แข้งซ้ายมาอีกแล้วครับ
เรียกว่าหยุดไม่ได้นะครับแข้งซ้ายนี่ต้องสาดเอาไว้ตลอดหยุดเมื่อไหร่นี่จะโดนซุปเปอร์เจ๋งนี่เบียดเข้าไปเจาะยางก่อนเอาแล้วครับทำท่าจะสะดุ้งหรือเปล่าโอ้โห ทิ่มลำตัวอีกเอาแล้วครับตอนนี้ต้องเดินเบียดเอาเบียดกันแล้วครับตอนนี้ทั้งเข่าทั้งหมัดแล้วครับไม่มีใครยอมใครแล้วครับ
เอา
เอาลุยต่อครับวงในครับพยายามตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับ ตอนนี้อยู่ที่เรี่ยวแรงแล้วละครับแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยยังเบียดอยู่นะครับซุปเปอร์เจ๋งขยับเข้าไปครับ ขยับเข้าไปครับเอาไม่เอาครับ ยังจ้องครับจะออกไม่ออกครับ ไม่ชัวร์ก็ไม่ออกนะครับ
เอาละครับโดนขาเข้าไปทำท่าสะดุ้งตอนนี้ทีมงานของซุปเปอร์เจ๋งนี่บอกว่าให้เดินเจาะยางอย่างเดียวเล่นเป้า เล่นขาแล้วนะครับตอนนี้เจาะเข้าไปเรื่อยๆเริ่มเห็นช่องแล้วครับ
สั่ง สั่งโฟกัสฐานล่างเลยครับโฟกัสไปที่ฐานล่างของชูธงครับเตะไม่เตะครับไม่เตะชูธงเตะก่อนครับ
ซุปเปอร์เจ๋งสืบเข้าไปครับเตะขวาต่อยขวาแต่ว่ามันไม่แน่นไม่โดนครับโดนหมัดของชูธงสวนขึ้นมาครับทีมงานทีเด็ดเก้าเก้าที่มุมนี้ชี้ครับชี้บอกว่าเตะขาครับเตะขาต้องดูครับว่าซุปเปอร์เจ๋งจะเตะได้ไหมเพราะว่าแหมด้วยรวกรูปร่างช่วงชกเลยครับ ถ้าจังหวะมันไม่ได้มันก็ ก็เตะไม่ได้ครับจังหวะไม่ให้ ยังพยายามต่อครับ
มวยคู่นี้ดูว่าถ้าใครเดินนี่จะทำดูได้เปรียบเลยนะครับตอนนี้ซุปเปอร์เจ๋งนี่พยายามจะขยับเข้าหา เอามาดูว่าชูธงมีแข้งซ้ายสกัดเอาไว้สวยๆเหมือนกันเป็นระยะระยะนะครับเรียกว่าเลือกออกเลือกเน้นๆแล้วครับตอนนี้แต่พอโดนขานี่ทำท่าจะช็อตหรือเปล่านะครับเอาแล้วครับเริ่มสะดุ้งให้เห็นแล้วครับ
แต่ว่ายังมีท้าทายครับทางด้านของชูธงครับมีโบกไม้โบกมือให้ทางด้านของซุปเปอร์เจ๋งเข้ามาครับอ้าวซุปเปอร์เจ๋งพยายามจะย้ำเข้าไป ยังไงครับอีกคนหนึ่งท้าทายอีกคนหนึ่งก็อัดเข้าไปที่แผลเดิมครับ แต่ว่าอาการก็แหมไม่ได้ชัดเท่าไหร่ครับนี่ครับเดินเตะซ้ายคืนบ้างครับชูธง
เอาละว่าว่ากันว่าโดนขาสะดุ้งแต่ว่าพอซุปเปอร์เจ๋งหยุดนี่ก็แข้งซ้ายยาวๆนี่ออกมาให้เห็นเหมือนกันเอามาดูเกมเบียดกันแล้วตอนนี้โอ้โห อย่างนี้เลยครับมวยอยู่ที่ว่ายืนระยะนะครับใครยืนระยะดีกว่านี่ชนะแน่ครับมวยคู่นี้ครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ จะโดนเจาะยางบ้างอะไรบ้างนะครับสั่งให้เดินอย่างเดียวดูว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ
ไม่มีใครถอยครับยกนี้ ไปมาก็เดินชนกันครับแต่ว่าชูธงนี่ใหญ่กว่าแล้วครับพอเดินต่อเดินครับแม่ก็ทำให้ทางด้านของซุปเปอร์เจ๋งครับ ก็กลายเป็นถอยไปโดยปริยายอ้าวจังหวะนี้ซุปเปอร์เจ๋งครับใช้ความแข็งแรงครับหักทิ้งลงไปเลยครับกระแทกกับพื้นเวที
เอาละครับเรี่ยวแรงดูจะยืนระยะมั่นคงหรือเปล่าโอ
อื้
ย
ม
โดนเจาะยางเข้าไปนี่สะดุ้งนะครับแล้วมาดูกันจับใน
โอ้โห
โอ้โหดูบิดครับเอาละครับมาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือไม่ไหวนะครับตอนนี้ก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่เหมือนกัน
แฟนมวยหลายคนครับตั้งคำถามครับว่ายกนี้เนี่ยยกสี่ครับเป็นยกที่ชูธงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ด้วยครับ ต้องดูครับว่าจะชกแผนไหนอ่ะครับหมัดหนึ่งสอง เบียดเข้าไปครับชูธงแข้งซ้ายหายไปไหนครับชูธงอ้าวมาครับแข้งซ้ายโอ้โหแต่ว่าโดนดักแทงขวายังไงครับแม่โดนถีบย้ำเข้าไปอีกยังไงชูธงไม่ยังกัดฟันอยู่ครับยังกัดฟันเดินได้อยู่
พยายามจะเดินต่อยหมัดนะครับโอ้โหเรียกว่าต่อยหมัดแทงเข่าแต่ว่าโดนต่อโดนตอนนี้นี่อาการมวยนี่โอ้โหดูว่าซุปเปอร์เจ๋งนี่ดูทีบอย่างเดียวนะครับทีบเข้าไปนี่ถึงกับสะดุ้งเลยมาดูครับเบียดเข้าไปชูธงโอ้โดนท้องสะดุ้งอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับนี่แหละครับโอ้โห
อืมจิ้มท้อง
เรียบร้อยจริงๆตามคาดจริงๆนะครับการยืนระยะนั่นแหละครับ การยืนระยะของชูธงนี่แหละครับเป็นปัญหานะครับอาวุธมวยนี่ดีนะครับดูมาหลายไฟแล้ว แล้วก็เป็นทางด้านซุปเปอร์เจ๋งนะครับเป็นฝ่าย